สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ไม่ได้ใช้แอปไม่ได้ใช้อะไร วันนี้ครับก็จะไปส่งมอบเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ ด้านหลังนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปส่งมอบ เดี๋ยวทำการโอนกรรมสิทธิ์ก่อนนะครับ ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวโอนกรรมสิทธิ์ให้เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะออกเดินทางไปที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามกันทำตามขั้นตอนนี้เลยครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปตรวจนะครับ เข้าไปที่โรงตรวจนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาขับรถเข้าไปโรงตรวจแล้วก็ทำตามขั้นตอนแบบไหนบ้างกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วไปกันเลยครับ นะครับ เราก็เอารถเข้ามานะครับ ถึงที่ขนส่งนะครับ นะครับทำตามนี้เลยนะครับ ก่อนจะส่งมอบลูกค้านะครับ เราชัดเจนอยู่แล้วกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ครับก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เดินขับรถมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานขนส่งนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทุกที่นะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำตามนี้เลยทำเอกสารอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ ก็ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ต้องเอารถเข้าตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพในที่นี้คือตรวจหมายเลขคัสซีตรวจเลขเครื่องยนต์ว่าตรงกับตัวรถไหมในเล่มทะเบียนนะครับ เพื่อป้องกันรถสวมซากนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ให้เจ้าหน้าที่ขนส่งเป็นคนตรวจนะครับ หมายเลขคัสซีตัดต่อมาไหมนะครับ เลขเครื่องตอกไหมนะครับ อันนี้ก็คือตามขั้นตอนนี้เลย เราก็มาถึงนะครับต่อคิวนะครับ ก็ขนส่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงรถให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขคัสซีต่อไปนะครับ นะครับ หลังจากที่เราจอดช่องตรวจนะครับ เดี๋ยวจะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เข้ามาตรวจสภาพรถนะครับ แล้วก็ถามเรื่องเอกสารนะครับต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเรานะครับ เอกสารเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะเข้าไปเดินลงข้อมูลนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์จะพาทำให้ลูกค้าดูนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ที่อำเภอนาเชือกจังหวัด มหาสารคามเรานะครับ เดี๋ยวโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ให้เลยในวันนี้ครับ นะครับ หลังจากโอนกรรมสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับลูกค้าก็มาถึงแล้วนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ นะครับ ผมก็จะทำการรีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ขอให้คุณยายนะครับ รับรถเข้าบ้านก่อนนะครับ เป็น Toyota Vigo Champ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมาสวัสดีลูกค้ากันนะครับ ถึงบ้านแล้วครับ
นี่ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่นะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ ผมเริ่มทำคลิปตั้งแต่ของสำหรับคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่ว่าเอารถเข้าตรวจที่ขนส่งมหาสารคาม แล้วก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์ตรวจรถแบบไหนนะครับทำให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่ากับนิพนธ์ออโต้คาร์เราเอารถเข้าตรวจที่สำนักงานขนส่งทำอะไรเอกสารให้ลูกค้า แล้วโอนกรรมสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนป้ายทะเบียนเรียบร้อยเป็นมหาสารคามนะครับ เลขก็ถามว่าเลขสวยไหมสามร้อยครับใครอยากซื้อใครอยากซื้องวดนี้ซื้อเลยนะครับ อาจจะได้รถฟรีเป็นขั้นก็ได้ครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นไงบ้างที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์มานานยังนะครับ
สองปีแล้วครับ <laughs>
สองปี แล้วเป็นยังไงเนี่ยรถเฮาบาทที่นี่
ก็ถูกใจแล้วยังไม่เอา <laughs> แต่บ่ถูกใจแต่บ่ถูกใจก็บ่ได้เอา
<laughs> ง่ายๆนะครับถูกใจนะครับ นะครับ
<laughs> พอเบิ่งจากคลิปเบิ่งเบิ่งเบิดแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าอ่าติดตามในเพจใน YouTube
ใน YouTube ครับ
ใน YouTube นะครับ ลูกค้าติดตามใน
นิพนธ์
YouTube
นิพนธ์ออโต้คาร์
นี่ครับ ชัดเจนกว่านี้
บ่มีอีกแล้ว <laughs>
บ่มีอีกแล้วนี่ครับของผมนะครับ สาอยากให้พี่ว่าอ่าทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ได้รถนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามอย่างดูพี่วันนี้ พี่เขาดู สอง ปีนะครับสองปีจริงๆ อันนี้คือ เอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับ สอง ปีกว่าจะได้รถเลือกได้นะครับคันนี้รีวิวอ่าแค่ภายในนะครับ ตอนที่ทำความสะอาด แล้วก็นัดไปดูรถพี่เขาไปดูรถปุ๊บจองเลยนะครับ แล้วก็จบเงินสด แล้วก็โอนให้เรียบร้อย ในราคาอยู่ที่จบกันที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ไม่ได้โกหกลูกค้าครับ พูดจริง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ติดฟิล์มให้ใหม่ กันชนท้ายใหม่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหม่อ่ะเบาะแคปก็ใหม่นะครับ คิ้วใหม่ อะไรต่างๆ ใหม่หลายอย่างนะครับ อยู่ในรถคันนี้เราทำให้นะครับ บางที่ขายตามสภาพถูกกว่าเราก็มีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจเลือก แต่พี่เลือกใช้บริการขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อยากให้พี่ฝากไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาดูรถนะวันนี้ขออนุญาตครับ ก็คุณพี่กับคุณแม่เนาะนะครับสนใจนะครับ
ครับผม
อ่าใครทำตามพิธีก่อนได้
<laughs> อา
คุณพี่อ่าอยากฝากให้เอาบอกภาษาบ้านเฮากันหน่อยเนาะบอกลูกค้าทุกคนนะอ่า
เออเว้าละเว้าลาวโลด <laughs> มันเว้าไทยบ่ไทยเว้าเออ
บอกลาวบ้านเฮารถว่าเป็นจังไดนะครับบัดที่นี่
ตอบให้เพิ่นแน่ดี
รถต่อไปเนี้ย
<laughs> ก็มักก็งามนี่แหละครับ
ดีพอใจยังกันพอใจ
ก็ว่าสิเอาครับ <laughs> ก็ว่าเพิ่นชัดเจนบ่มี
<laughs>
อั่น ที่ว่าหม้องที่ว่าไปหม้องซนหม้องใด เพิ่นก็บอกว่าหม้องซนหม้องใดหม้องหม้องบ่ซนบ่ซน คันคันซนบ่ซนจั่งซี้เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็ อั่น บอกเบิด
นะครับอ่า
เออ ก็เลยถูกใจเพิ่น
พี่บอกเลยว่าพี่พี่เป็นช่างซ่อมแท้เนี่ยนะซ่อมรถเนี่ย
แม่นครับ อีหลีครับ <laughs> อา
ผมเป็นช่างพี่เป็นช่างซ่อมนะครับ เป็นช่างซ่อมนะครับ มีร้านมีอย่างนี้ครับ
เออก็เลยรู้ครับ
มื้อนี้ผมมาส่งเรียบร้อยนะครับวีโก้แชมป์ปี สองพั สิบสาม โอนให้เรียบร้อย ขอบคุณนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จบเงินสดนะครับ แต่คุณพี่ผู้หญิงไม่ไหนไม่รู้ไม่เห็นนะครับเดี๋ยว
ขายของครับผม
ขายของนะครับ มีหน้าร้านขายของด้วย
<laughs>
จังใดก็ฝากกดติดตามเลยนะพี่เด้อได้รถไปแล้วก็อย่าทิมกันนะครับ เด้อ
ครับผม
นะครับ คุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่นะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้พี่อ่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองคือกันนะครับ เด้อครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาดูรถกันก่อนนะครับ ก็พี่นะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้ก็คือรถคันนี้นะครับ สภาพหน้าตาเดิมนะครับน็อตไม่ขยับแต่เคยทำสีมานะครับ แล้วก็ ตุ๊กตาหมีผมแถมไฮเดอร์นั่น <laughs>
ครับผม <laughs> อย่ามันเสียติเออพอดีโอเค
นะครับ ทุกอย่างเบาะทำความสะอาดเบาะแคปอะไรทำให้นะครับ ทุกอย่างตัวนี้ก็จะเป็น safety lock นะครับ อันนี้รุ่นนี้นะครับ พี่เคยใส่โตโยต้าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับกระจกนะครับ
แต่ว่าท่านนี่หูว่าสิถามให้ร้านบอกเลย
อ่า อันนี้ตัวพับกระจกนะครับ อันนี้เป็นตัวพับกระจก
ครับผม
อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวกดกระจกลงนะครับ เปิดไฟปั๊บนะครับ กระจกใส่งานได้นะครับ ปกติ แล้วก็นี้นะครับ นะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นขึ้นลงซ้ายขวานะครับ อ่าบอแมนคือสมัยตะกี้นะครับ ฟังทั้งพุ่นเมียครับมันบอเท้าเท้าอ่าปรับกระจกไอ้เนี้ยอ่ามองไม่เห็นนะครับ ทุกวันนี้สมัยใหม่ก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น safety lock นะครับ
ครับ
เวลาขึ้นรถปุ๊บ เวลาขับไปปุ๊บอย่าเบรกมันจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ
ครับผม
ส่วนตัวนี้กดมันจะบ่ขึ้นบ่ลงนะครับพี่ ถ้ากดไว้
อืมเดี๋ยวผม
เป็นล็อกกระจก ล็อกกระจกครับ
ครับผม
หลายคนแล้วครับที่สงสัยนะครับ อันนี้ก็พี่เคยใช้มาแล้วแหละครับ รถโตโยต้าก็น่าจะรู้กันหมดนะครับ ก็แต่ต่างๆนะครับ อันนี้ผมการันตีได้มาครับบาทที่นี่ มาดูเบิ้งด้านท้ายนะครับ คันนี้รถเคยทำสีมาด้านนี้ล้อแม็กล้อยางนะครับ ผมทำให้ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งสองข้างกันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้ท้ายเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดแม็กไลเนอร์ใส่อันใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะแม็กไลเนอร์นะครับ พี่น้อง สี่พันห้า แถมให้ <laughs> บ่เชื่อ สี่พัน แน่นอนแม็กไลเนอร์ สี่พัน แน่นอนคุณลองไปซื้อใหม่ดูนะครับ ไม่เชื่อ ไปซื้อเลยนะครับ สี่พัน แน่นอนนะครับนี่นะครับ เรียบร้อยล็อกนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับ ขอบคุณในได้ทั้งสองนะครับ
ครับผม <laughs>
แล้วก็นู่นนะครับ ด้านนู่นนะครับ พี่สาวนางเฝ้าลาดนะครับ ขอบคุณนะครับเด้อนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆ
ครับ
แล้วเจอกันนะครับ ติดตามทุกคลิปในเด้อพี่เด้อ
ครับผม <laughs>
นะครับ อันนี้บอกแน่มือนี้อยู่บ้านไหนครับมือนี้
บ้านบ้านคุ้มบงครับบ้าน
บ้านชมบง
บ้านคึมบงตำครับผมตำบลหนองโพอำเภอนาเชือก
เคิมบง หนองโพ มือนี่มาหน้าเสือกอีกแล้ว หน้าเสือกนี่หลายขั้นครับ
ครับ อ่า
หลายอีหลีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ วันนี้คลิปนี้สวัสดีนะครับ พี่ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ